ก่อนหน้านี้ผมรีวิวนิสสันเออร์แวนที่ทำเป็น Camper Van และทำเป็นร้านกาแฟในตัวนะครับ วันนี้มาดู Toyota Hiace กันบ้าง โบทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เที่ยวไปขายไป
ใช่คือเราหมายถึงว่าเราจะใช้ วิธีคิดคือหมายถึงว่าเราก็ใช้เที่ยวได้ด้วย
ครับ
แล้วก็สามารถจอดขายตรงไหนก็ได้ เราอยากจะเที่ยวเราก็ไปเที่ยวแล้วเราก็ขนของไปด้วยก็ได้ เราเจอตรงไหนน่าขายเราก็จอดขายได้เลยครับ
คันนี้เป็น Toyota Hiace รุ่นไหนปีอะไรครับ
อันนี้เป็น Hiace L รหัสตัวถังคือ LH184 ถ้าภาษาไทยคือเขาเรียกหัวจรวดช่วงยาว เป็นปี 2001 ครับ คือวิธีคิดมันจะต่างจากทั่วไปที่ว่าบางคนก็อยากชอบที่มันจะเป็นช่วงสั้น
ครับ
มันจะกระทัดรัดใช่ไหมพี่ ขับ 2 ขับ 4 ก็แล้วแต่คนเลือก แต่นี้ผมอยากได้ช่วงยาวเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมต้องการ ใช้พื้นที่ให้มันเยอะขึ้น แล้วมันก็ได้ขายของได้ด้วย เวลาเราขายของแล้วทำอะไรเงี้ยพี่มันจะ อย่างน้อยมันได้พื้นที่มาอีกกระจกอีกนิดนึงมันก็โอเค คือส่วนที่มันจะต่างจากรถช่วงไปก็จะเป็นช่วงนี้ ถ้าเราสังเกตถ้าเป็นรถช่วงทั่วไปเนี่ย มันจะไม่มีตรงนี้
ครับ
มันจะติดเลย
ครับก็
มันก็ได้ช่วงนี้มันหน่อยนึง
ไอคำว่าหน่อยดูอย่างเงี้ยเหมือนหน่อยแต่เวลาเข้าไปข้างในนี้มันก็ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ คือวิธีคิดผมคือเหมือนกับว่า ผมอยากได้ห้องนอน เริ่มต้นเลยนะ ผมอยากได้รถที่ คือจะเรียกว่ามินิมอลมันก็ไม่เชิงอ่ะ คือผมอยากได้แค่ ง่าย เรียบคอนเซ็ปต์ผมคือง่าย ง่ายแล้วก็โล่ง
ครับ
ผมจะไม่ชอบของเยอะ ผมอยากได้โล่งแล้วมันจะได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตได้ง่าย ที่คุยกับช่างเนี่ยคือ
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ ขึ้นไปแล้วให้มันไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถ พี่นึกออกไหม
อ่า
ให้เข้าไปรู้สึกว่า มันคือห้องนอน
อ๋อโอเคโอเค
มันเลยมีการพยายามปิด โครงสร้างรถทั้งหมด
ครับครับ
ให้มันเป็นไม้ แต่ถามว่าก็ยังเหลืออยู่แหละ เป็นกระจกเป็นอะไรแต่ก็พยายามให้มันรู้สึกว่ามันแบบสบายขึ้น
ครับ
เพราะว่าการที่เราทำแบบเนี้ย ถ้าเราเป็นโครงรถเห็นเหล็กเห็นอะไรมันก็จะอึดอัดใช่ไหม
ครับครับ
พอมันมีไม้มันก็อบอุ่นขึ้น
เปิดท้ายหน่อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุยไปด้วยแล้วเดี๋ยวให้ดูภายในไปด้วย
ได้เลยฮะ
วัสดุหลักเป็นไม้สน
ไม่สนฮะ ไม่สนนอก
standard มาเนี่ยไอช่องนี้ไม่มี
ไม่มีครับ ก็จะเป็นช่องกระจกทั่วไป
ใช่ไหม จะมีช่องด้านข้างที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้แต่ช่องนี้ไม่มีนะ
มัน ไม่มีมันจะเป็นกระจกเหมือนฝั่งนั้นแหละครับ
อ๋อ
เป็นกระจกเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าพอเราตัด กระจกออกแล้วพี่เขาก็ย่นให้มันเป็นกระจก เพราะอันนี้มันจะเป็นอะคริลิกจะไม่ใช่กระจก
มันก็จะเป็นบานเต็มบานใหญ่แบบนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่พอข้างนี้นะฮะข้างขวาเนี่ยที่จะต้องทำเป็นบานเปิด
ใช่
แล้วมันถูกปิดทึบไปแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยย่นมานะฮะให้มันมีช่องแสงหน่อย
ย่นเพราะ ใช่ตอนแรกเพราะว่าไม่อยากให้มันทึบมาก แต่อันนี้เป็นไอเดียพี่เขาคิดให้ อันนี้มันจะเป็นตู้ ระบบไฟรถทั้งหมดเลย อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องให้ความสำคัญถึงขั้นแบบ ขนาดนี้ไงเท่ากับว่าเราเสียพื้นที่การเก็บของไปที่ให้ขนาดนี้คือว่า คือมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นหัวใจของรถเหมือนกันนะพี่จริงๆขนมปังปิ้งอาจจะไม่ได้ใช้ไฟขนาดนี้หรอกครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยผมทำเพื่อว่าผมรองรับว่าเวลาผมไปเที่ยวผมจะต้องมีแอร์ ผมจะต้องมีไมโครเวฟ
ครับ
ผมจะต้องมี เตาอบหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เพื่อรองรับเพราะว่าผมอยากทำทีเดียว
คือ ถ้าใครไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนี้นะครับ
ไม่จำเป็น
ไอเดียตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่องเก็บของใหญ่ๆช่องหนึ่งเลย
ใช่แล้วก็เราอาจจะย่นแค่ระบบไฟอาจจะแค่เหลือครึ่งนึงไหม
นะครับ อ่าครับ
จำนวนแอมป์ความจุแอมป์อาจจะลดลงไปก็ได้
เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้คนทำนะครับพี่ที่ทำเรื่องของระบบไฟคือทำรถคันนี้ทั้งคันเลยนะครับมาคุยเรื่องของระบบไฟให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
ข้างหน้ามีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ที่ไว้วางของ
ครับ
ทั่วไปเลยครับพี่เราอาจจะวางไมโครเวฟก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ
แล้วก็อันนี้พี่เขาทำเป็นแบบเหมือน เวลาผมวางเตาปิ้ง
อ๋อ
ใช่ผมก็ทำดึงให้เพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่แล้วตรงนี้มันจะเก็บสามารถเก็บพวกของได้
เก็บของได้ตรงนี้ก็ทำเป็นมินิบาร์เล็กๆได้
เก็บของได้ ใช่ครับวางพี่จะชงกาแฟดริปกาแฟกินก็ได้หรือจะวางเป็นเตาแก๊ส แล้วเราก็ ทำกับข้าวตรงนี้ก็ได้
อ่ะปิดก่อนครับ โอ้ชอบมากเลยช่องแบบนี้
สะดวกดีครับ
ครับ มันไม่หนักถึงก็ต้องมีขาตั้งรับนะ
อ๋อด้วยไอตัวนี้มันรับน้ำหนัก ได้สบายอยู่แล้วครับ
อ๋อดูแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับมันไอตัวรางเลื่อนนี่มันรับสบายอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค ครับ มีตัวล็อกไหมครับ
ไม่ครับมันแน่นอยู่แล้ว อันนี้มันจะเป็นแอร์เดิมของรถนะครับ ถ้า เดิมของรถคันนี้มันจะเป็นแอร์หลังคา ที่จะเป็นแอร์ราววิ่งไปใช่ไหมเราก็ยกเอาแอร์ราวนั้นออก
ครับ
แต่เราเหลือแอร์ที่ไว้เป็นเวลาเราขับเราได้เปิด
ครับ
ให้คนนั่งหลังได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็แล้วทีนี้ เราก็คุยกันว่าเอ๊ะเราปล่อยเปลือยไหม ปล่อยเปลือยก็ไม่สวย
ครับ
ก็เลย พี่เขาก็แนะนำว่า ตีไม้ครอบเลย
อ๋อ
มันจะได้เป็นคอนเซปต์เดียวกันครับ
แล้วเวลาเราจอดพักล่ะครับใช้แอร์ตัวไหน
จะเป็นแอร์เคลื่อนที่ อันนี้จะเป็นช่องเก็บของครับ อันนี้มันดีอันนี้ช่างเขาดีไซน์มาว่า เวลาถอดเวลาดึงออกมาเงี้ย
อ๋อเปิดข้างบน
เปิดไปเลยครับเพราะว่าเราจะใช้แบบนี้เดี๋ยวผมยังทำไม่เสร็จคือรถมันยังต้องเก็บ detail เยอะ
อ่าครับครับ
ผมจะเอาขาโต๊ะนี่มาต่อข้างหลัง เพื่อเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ย
ครับ อ๋อ
มันจะเป็นโต๊ะได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้ว
พี่นึกออกไหมมันจะพอถ้าเราทำขาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นโต๊ะแคมปิ้งวางข้างรถแล้ว
เอามาวางข้างรถเลย
ใช่มันก็จะออกมาวางแต่ทีนี้ผมยังไม่ได้ทำขา
ครับ
เพื่อวางเป็นโต๊ะได้ ก็เลยจะได้มีประโยชน์หน่อย
อ่าครับ
จากการที่ว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นฝาปิดเฉยๆใช่อันนี้ก็จะเป็นช่องไว้เก็บของก็ได้
เปิดได้ตลอดเลย ครับ
อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน ก็เก็บของแล้วแต่แล้วที่ไม่อยากให้คนเห็น
ดูขอดูเตียงหน่อยครับที่นอน
เราอยากได้พื้นที่นอนแบบนอนจริงๆมันคือห้องนอนเราเลยต้องใช้พื้นที่นอนเยอะมากผมถึงไม่ค่อยมีตู้บิวเวลานอนก็จะได้ feel ประมาณนี้พี่ แล้วก็ดึงออกมา อึ๊บ มันเลยจะเต็มพื้นที่เป็นห้องนอนเลย
อ๋อโอเคเลย
ถามว่าเรานอนมันจะโล่งเลยครับ
ตรงนี้ไม่มีม่าน
คิดว่าจะติดเหมือนกันเพราะว่ามีปัญหาเวลาพอกลางคืนพอเปิดไฟปุ๊บสว่างข้างนอกเห็นหมดเลย
ครับ
แต่อาจจะต้องติดม่านนะ
ตรงนี้ต้องมีม่านสักนิดนึงนะครับ
แล้วก็ข้างหน้ารถหน่อยนึง
นี่เป็นเวอร์ชั่นของการเป็น camper car เดี๋ยวแปลงร่างเป็นร้านนะครับพร้อมขาย
ก็ เราก็เก็บพับนี่ขึ้นมา แล้วก็ดันเข้าไป
แต่เตียงรูปแบบนี้ก็จะเห็นกันบ่อยๆนะครับ
มันก็
ส่วนขนาดหรือว่าตำแหน่งพื้นที่นี่ก็แล้วแต่ออกแบบกันนะครับ
ใช่ครับมันจะ พอเราพับข้าง ใต้เตียงมันสามารถเก็บของได้อีก
อืมครับ
พวกเสาหรือว่าบันไดหรือว่าป้ายร้านผมก็จะเก็บไว้ในนี้ เราก็จะดึงมันเป็นพับได้ แล้วก็เปิดออก
โหยกสูงเลยนะ
ใช่ครับมันจะได้เวลาคนเดินจะไม่ต้องโดนหัว
ช่องกระจกนะครับ
ปิดไว้ก่อนก็ได้
มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยใช่ไหมก็คือมี2จุดเลย
ใช่ครับ
จากการที่เราทำเปิดด้านข้างก็เลยย่นกระจกไป
คือตอนแรกผมก็ไม่ได้นึกว่าจะเป็นช่องอย่างนี้นะพี่ผมนึกว่าพี่เขาจะทำทึบหมด แต่นี้
อ๋อ
พี่ช่างเขาบอกว่า แบบนี้มันก็ไม่โล่งไม่ได้มีแสงเข้าบ้าง
เออใช่จริงครับจริง ให้ดูไม่อึดอัด
แล้วมันมีเสน่ห์ด้วยนะพี่พอมันมีกระจกสองฝั่งอะถ้าเราปิดลงมามันจะเหมือนพวกหน้าต่างเครื่องบิน
ใช่ตัวรถก็จะสวยด้วย
ใช่ครับ
นะ ได้มิติของตัวรถด้วย ก็มินิมอลดีนะพูดถึงนะเพราะว่าสีรถกับสีไม้ภายในก็เข้ากันดีแล้ว
ใช่
ตัวรถนะฮะข้างนอกก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ
ไม่ครับ
จะมีสติกเกอร์นิดนึงนะฮะ
สติกเกอร์ก็เป็น ภาษาญี่ปุ่นก็จะเขียนแปลตามนั้นเลย
ขนมปังปิ้ง
ใช่ครับ
ออกเสียงไงครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ผมมาออกเสียงไม่ได้แต่ผมให้คนที่เขาเก่งภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขาแปลให้ผม
<laughs> ก็คือถ้าคนญี่ปุ่นมาเห็นเนี่ยรู้เลยว่าคันนี้ขายขนมปังปิ้ง
ใช่ครับถ้าคนญี่ปุ่นเห็นก็เขาอ่านเขาก็ออกเขาจะ
อ๋อ
ไม่หัวเราะเราแน่นอน
เอาแล้วใช้ชื่อร้านว่าอะไรครับ
ไม่มีครับขนมปังปิ้งเลยครับ
คันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
อันนี้เป็นดีเซลครับก็คือเครื่องเดิมของรุ่นมาเลยคือ 5L
อ๋อ 5L ได้ทำอะไรไหมครับ
3,000 เดิมเลยพี่
เดิมเลยนะครับ
ก็คือ
เครื่องช่วงล่างเดิมๆ
เดิมครับก็คือตอนได้มาก็มีแค่ ก็พวกของเหลวสายพานทั้งหลายแหล่เราเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แค่ service ให้ใช้งานได้ดี
ใช่เบื้องต้น
โอเคก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ที่ทำรถคันนี้หน่อย
ได้เลยครับพี่
นะครับจะขอคุยเรื่องไฟหน่อย พี่โชคือคนที่ทำรถคันนี้
ใช่ครับ
นะครับทำทุกอย่างเลย
ครับ
นะทั้งงาน built-in ภายในเปิดบาร์ด้านข้างนะครับและระบบไฟ
ครับเปิดบาร์ ครับ
เรื่องของงาน built-in เนี่ยคุยกับเจ้าของรถไปแล้วคุยกับโบ๊ทไปแล้วนะครับระบบไฟนี่เดี๋ยวคุยกับพี่โชดีกว่า
ได้ครับ
นะเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ งานเรียบร้อยมากและระบบไฟคันนี้ก็เรียกได้ว่า full option ก็ได้นะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นระบบใหญ่เลย
ฮะ รองรับการใช้ไฟจากแหล่งไหนได้บ้างครับ
ก็คือรองรับจาก ไฟบ้านไฟ ตัวแบตเตอรี่เองแล้วก็จากโซลาร์เซลล์นะครับ
สามแหล่ง
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือระบบที่ว่าเป็นระบบใหญ่คือตัวนี้มันสามารถจ่ายได้ 9,600 วัตต์ หรือ 9.6 กิโลวัตต์ เพื่อรองรับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่จะ เป็น 220 โวลต์
คือรองรับแหล่งจ่ายไฟ3แหล่งไฟบ้านนะครับก็คือมีปลั๊กตัวนี้นะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะครับ
เป็น power plug
power plug
ครับ
นะครับ อีกแหล่งหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้
ใช่ครับ จากแบตเตอรี่
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาด 48 โวลต์ 200 แอมป์ครับ ตัวนี้
200 แอมป์โอ้โห200 แอมป์นี่ ใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือถือว่าใหญ่ใหญ่แต่จะสามารถทำใหญ่ บ้างกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า
ครับ
แล้วแต่การใช้ไฟของแต่ละคนนะครับ
แล้วแผงโซลาร์เซลล์ครับอยู่บนหลังคานี่
โซลาร์เซลล์ใช่ครับ
ติดตั้งไว้อย่างเรียบร้อยดีนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น 4 แผงครับ ขนาด 4 แผง
ติดตั้งเรียบร้อยมากนะครับแต่อาจจะผมไม่สะดวกที่จะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะ
ครับ
ฮะสี่แผง
ใช่ครับ
สี่แผงนี่ลงตัวกับตัวรถพอดีเลยนะ
ใช่ครับ ลงตัวพอดี
ขนาดของแผงครับขนาดของเขาเรียกอะไรกี่วัตต์
วัตต์ใช่ไหม แผงละ 150 วัตต์นะ
สี่แผง
4 แผงครับ
เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ตรงนี้หน่อยครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ตรงนี้นะครับที่เห็นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ATS หรือที่เราเรียกว่าตัวสลับไฟ
ครับ
หน้าที่มันคือว่าเวลามีไฟบ้านเนี่ย มันก็จะใช้ไฟบ้าน เวลา
เราต้องบิดเองใช่ไหม
เป็น auto ครับตัวนี้ Automatic Transfer Switch ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
เวลาถ้าเราไม่ใช้ไฟบ้านปุ๊บเขาจะสวิตช์กลับมาที่ตัว อินเวอร์เตอร์เพื่อใช้ไฟตัวนี้
ครับ
ครับ แล้วส่วนตัวนี้จะเป็น main breaker ก็เหมือนตามบ้านเลยครับ
ครับ
รับไฟมาก็จะจ่ายเข้าไปในรถตามปลั๊กตามแสงสว่างอะไรครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์จากแผงข้างบนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ จะเป็นตัว control charge นะครับ แปลงรับไฟจากแผง มา ชาร์จลงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ
ผ่านตัวนี้ก่อน
ใช่ครับ แล้วก็แบตเตอรี่จะทำหน้าที่เก็บไฟแล้วก็จ่ายให้อินเวอร์เตอร์แปลงมาเป็น 220
อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้ว ถ้าโซลาร์เซลล์ กรณีที่ว่าโซลาร์เซลล์กลางคืนหรือว่า เราใช้ไฟบ้านเนี่ย เราก็จะมีตัวโมดูลชาร์จตัวนี้ครับ จากไฟบ้าน ครับ เข้ามาชาร์จที่แบตเตอรี่เก็บไว้เป็นอีก
อ๋อ คือแบตเตอรี่ตัวนี้ให้นึกถึง
แหล่ง
power box อะ
ใช่ครับ
นะที่สำหรับ camper car หลายๆคันที่ใช้กันอะนะฮะก็คือมันสามารถ
ใช่ครับ ครับ
ชาร์จไฟบ้านเข้ามาเก็บก็ได้
ใช่ครับ
แต่คันนี้มีโซลาร์เซลล์ก็ รับไฟจากโซลาร์เซลล์มาเก็บก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเราเสียบ power plug ข้างนอกนั้น
เสียบปุ๊บ
มันก็มาเข้ามาชาร์จนี่ด้วย
ระบบเขาก็จะตัดเข้า ตัวนี้ on ขึ้นมาชาร์จตัวนี้พอเต็มปุ๊บก็จะตัด
อ๋อ
หรือ
แล้วเราก็ใช้ไฟไปปกติ
ใช่เราก็ใช้ไฟปกติเวลาตัดแหล่งจ่ายไฟบ้านออกปุ๊บอินเวอร์เตอร์จะทำงานก็คือ จ่ายไฟแทนไฟบ้าน
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานเพราะว่าเขาจะมองไฟบ้านเป็นหลัก
ครับ
คือถ้ามีไฟบ้านเขาจะชาร์จทันทีพอเต็มมันจะตัด
ครับ
ถ้าไม่มีไฟบ้าน ก็จะไม่ชาร์จ
อืม
ก็จะไปใช้จากชาร์จจากโซลาร์เซลล์แทน
อ่า
หรือว่าจะชาร์จร่วมกันก็ได้
ครับ ครับ
ครับ
ระบบ DC คันนี้นะฮะที่พี่โชว์เดินระบบไว้เนี่ยเป็น DC กี่โวลต์ครับ
เป็นระบบ 48 โวลต์ครับ
ทำไมเลือกใช้ 48 โวลต์ครับ
1 48 โวลต์สามารถจ่ายกำลังงาน ได้เยอะกว่า
ครับ
หมายถึงว่าเราสามารถเปิดแอร์ ใช้ตู้เย็นเครื่องปั่น พร้อมๆกันได้
อืม
เป็นระบบที่เป็นมาตรฐาน
ได้รู้สเปคแล้วนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ 200 แอมป์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์4แผงเนี่ยแผงละ150 วัตต์
ครับ
นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย600
600 วัตต์ที่เราต้องการที่เราบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้แผง400
วัตต์
วัตต์500 วัตต์ที่มีขายนะครับหนึ่งขนาดของแผง ที่จะ ขึ้น ติดตั้งบนรถเนี่ยมันใหญ่แล้วมันจะเกิน ข้อกำหนดของขนส่ง
ครับ
2คือมันไม่สามารถใช้ระบบแรงดัน48 โวลต์ได้
ครับ
มันใช้ได้แค่ประมาณ12 โวลต์หรือ24 โวลต์ซึ่ง มันไม่พอ ต่อการเรียกกำลังวัตต์
อ๋อ ก็คือ ดูทั้งในเรื่องของการติดตั้ง
ครับ
นะครับก็คิดว่าแผงละ154แผงลงตัวที่สุด
ใช่ใช่ครับ
นะครับทั้งกำลังไฟและหน้างานติดตั้ง
ใช่ครับ
นะครับลงตัวกับตัวรถด้วยไอ้แบตตัวเนี้ย200
ครับ
แอมป์เนี่ย ทำไมเลือกที่ความจุ200 แอมป์มันเพียงพอสำหรับการใช้ไฟแค่ไหนมันใช้อะไรได้บ้าง
รองรับ1แอร์ขนาด 9,000 BTU ได้เลยถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับrecommend
ครับ
ไว้เลยว่า ประมาณ6คืน ผมให้ขั้นต่ำเลยนะ6คืน
เดี๋ยวนะผมพูดแบบเราไม่มีโซลาร์เซลล์นะ
ครับ
แล้วเราชาร์จแบตจากบ้านไปเต็มสมมติเราชาร์จแบตจากบ้านชาร์จได้6คืนเลยเหรอพี่
ครับ ใช่ 6 คืนครับ
200 แอมป์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ระหว่าง6คืนนี้ไม่ได้มีชาร์จเติมนะ
ไม่ต้องไม่จำเป็นครับถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะ
โอเค
ครับ
ครับ
แล้วก็แต่การใช้งานจริงๆเราเนี่ยเราไม่ได้มีแอร์อย่างเดียวเราอาจจะมีตู้แช่มี
ครับ
หม้อหุงข้าวนะครับออกทริปหรือว่ามีพัดลมอะไรเงี้ยใช้
ครับ
5 คืนสบายๆใช่ครับ
อันนี้ให้เห็นภาพ ว่าถ้า Air Inverter เนี่ย 9,000 BTU เนี่ยประมาณ 5-6 คืนสบายๆแต่รายละเอียดการใช้ไฟก็แตกต่างกันไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วแผงเนี่ยไอ้600 วัตต์4แผงเนี่ย เวลาเขาคิดกันยังไงพี่ว่าสมมุติว่าถ้าแบตหมดแล้วกันนะ
อือฮึ
ผมไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงนะสมมุติว่าแบตมันหมดเลยอ่ะไอ้4แผงเนี่ยชาร์จเข้าแบตเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง
ครับ ปกติโซลาร์เซลล์บ้านเราเนี่ยเราจะตีคิดกันแค่5ชั่วโมงช่วงรับแดด
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ประมาณ8ถึง10 แอมป์ที่48โวลต์นะ
ครับ
ก็คือได้ประมาณ40แอมป์ ซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยโซล่าเขาจะเติมไปเรื่อย มันไม่มีโอกาสที่แบตจะหมด
อืม ครับ
นอกจากว่าหนึ่ง มีพายุเข้าอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเรามีระบบเติมจากไฟบ้าน
ครับ เขาจะมาคิดแบบผมไม่ได้นะ
ครับ
จริงๆเขาไม่ได้มาคิดกันอย่างนี้ถูกไหมว่าถ้าแบต
ครับถูกครับ
0% แผงเท่านี้มันจะชาร์จได้เต็มในกี่ชั่วโมงแต่มันลักษณะเหมือนเติม
ใช่ครับ ใช่เหมือนเติมคือเราใช้ไป
ใช้ไปแล้วโซลาร์เซลล์ก็ชาร์จไป
เติมไป ใช่ครับ
อืมครับ
ประมาณนี้
มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าถ้าคันนี้มีโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแบตหมด
ไม่ต้องกลัวครับ
กลางวันก็ชาร์จเติมอยู่แล้วใช้ไปเติมไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะกลางคืนไม่ได้รับไฟก็คือก็อย่างน้อยก็แบตก็พอใช้ทั้งคืน
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะอ๋อแต่ถ้าไปอยู่ในจุดที่มีไฟบ้านให้จ้ำ
ครับ พอครับ ใช่ครับ
ก็สบายเลย
ใช้เวลาชาร์จประมาณ1ชั่วโมงเต็ม
หมายถึงว่าถ้าแบตใช่ไหม
ใช่แบตหมด
ชาร์จไฟบ้านใช่ไหมฮะ
ครับคือถ้าแบตเกลี้ยงเลยนะ
ครับ
2ชั่วโมง
อืมโอเคโอเค
เหมือนว่าคุณไปปั๊มหรือไปแวะที่ไหนคุณเสียบชาร์จประมาณ ชั่วโมงเดียวคุณก็อยู่ต่อได้อีกเป็นอาทิตย์
ครับครับ
ครับ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ขอทราบงบประมาณได้ไหมครับเอาแต่ระบบไฟนะ เนี่ยแบบเซตนี้เลย
แล้ว ระบบไฟพร้อมติดตั้งที่เห็นเลยนะพร้อมโซลาร์เซลล์เนี่ย
คร่าวๆก็ได้ คร่าวๆก็ได้ ครับ
ประมาณ 85,000
อ่า
ครับ
ครับประมาณนะประมาณ
หน้าตาได้อย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าการติดตั้งอาจจะเปลี่ยนตาม
ก
ลักษณะร็ถ
คือสเปคตามนี้
ใช่ครับ
นะฮะสเปคแบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ชุดอุปกรณ์ตามนี้
ใช่ครับ
นะฮะประมาณได้ไหม
ประมาณ 85,000
ประมาณ ครับใครสนใจนะครับรถ ขนมปังปิ้งคันนี้ไปออกงานนะครับ ก็สามารถติดต่อได้รับงานอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพวกประชุมฮะ ประชุมสัมมนาจัดเลี้ยง
งานเข้าฉาก
ไปเจาะ เข้าฉากเป็นไปเจาะเป็นพ็อปเป็นเข้าฉาก
และที่จะเจอกันแน่ๆก็คือตามสถานที่แคมปิ้งต่างๆนะฮะ
งาน ใช่ตามงานแคมป์ผมจะไปจอดไหนผมจะบอกในเพจ
ครับ
ว่าวันนี้ผมอยู่ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมจะมีบอกไว้
อ่ะเพจชื่ออะไรครับ
ขนมปังปิ้งเนี่ยเลยครับ